คุณได้ยินเสียงอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีกลิ่นไหม้อะ เอาเว้ยตัวตึงทาวน์อินทาวน์ เฮ้ย เฮ้ยโทรเข้าโทรออกได้ ควันน่ะขึ้นอยู่นี่เนี่ยขึ้นเลยนะเนี่ย ซึ่งสินค้าทั้งหมดที่เราสั่งมานะครับต้องใช้คำว่าหาสั่ง รวมถึงสั่งมาทำไมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ที่สำคัญคือเราต้องการสร้างคอนเทนต์ครับส่วนใครหลายๆคนที่คอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้เราไปงัดรถเอ่อโหเฟอร์รารี่บ้าง บี วาย ดี บ้างคือบอกตามตรงนะฮะว่าเดี๋ยวรอเรามีงบก่อนหรือรอเขามาเป็นสปอนเซอร์รายการเราก่อนเดี๋ยวผมงัดให้เลยแต่ที่สำคัญสินค้าที่เราสั่งมาในวันนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญครับเพราะว่าราคาต่ำรวมถึงวิธีการใช้งานของเขามันจะใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนและตอนนี้อยู่หน้าผมแล้วครับ ชิ้นแรกครับเรามาดูเลยดีกว่าที่แขวนแปรงสีฟันพร้อมบีบยาสีฟัน ทู in วัน ครับ เอ้ย นี่นะราคา สามสิบห้า บาทซึ่งค่าส่ง ยี่สิบเจ็ด บาท อีกนิดนึงก็คือได้อีกหนึ่งชิ้นแล้วดัฟโฟดัฟโฟดัฟไฟนะฮะไม่ใช่นะอันนี้มันมุกตลกนะไม่ใช่คือตรงคาดว่าตรงนี้แหละน่าจะเป็นที่แขวนแปรงสีฟันนะส่วนตรงเนี้ยก็คงจะเกี่ยวข้องอะไรกับการ บีบยาสีฟันลงมาหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ จริงๆเอาตัวนี้เป็นพิธีกรแทนผมก็ได้นะสวัสดีครับผมป๊อปปี้ครับ <laughs> เนี่ยนะแล้วคุณผู้ชมก็มาด่าผมว่าผมเล่นมุกเยอะนะฮะแต่เอานะมันก็ต้องมีสีสันกันบ้างเดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันใช้งานยังไงครับ เราจะมาทดลองที่แขวนแปรงสีฟัน ทู in วัน มา นี่แปรงสีฟันนะฮะ โอ้โหห้อยได้ดี ส่วนยาสีฟันนี่ต้องถอดหัวของเขาออกมาก่อน นะฮะ แล้วก็จุ๊บไปตรงด้านบน ขออนุญาตนะ ลองดูนะ ปึ๊บ เออมาแล้วคุณผู้ชม อันนี้ จะปั๊มหนึ่ง คุณผู้ชมทรงมันอาจจะไม่ได้สวยอะไรมากแต่เราเอาไว้แปรงฟันดังนั้นไม่ต้องซีเรียสกับความสวยแต่มันใช้งานได้ครับเออ เจ๋งอยู่นะ มันง่ายแล้วมันก็สะดวกเขาเรียกว่าประหยัดเวลาในการบีบยาสีฟันของเราไปด้วย แปรงเสร็จห้อยตากแห้ง พอจะใช้ดึงออกมาปั๊มทีนึงแปรงได้เลยโอเค นี่คือการทดลองของผมครับ สำหรับที่แขวนยาสีฟัน ทู in วัน ผมให้ ผ่านครับ ชิ้นที่สองครับ ที่ตัดขนจมูก ซึ่งในกล่องเขาก็จะเขียนว่า nose and ear hair trimmer ในหูมีขนด้วยเหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจ ทีมงานมีใครมีบ้าง ไม่มีนะ มีปะไม่มี เออ เอาเอาเอาแน่นอนถ้าใครมีนะ ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าเวลาตัดขนหูแล้วมันเป็น feel ไหนนะ โอเค เดี๋ยวเราดูด้านในครับว่ามันเป็นยังไง ต้องบอกก่อนนะว่าเครื่องนี้เนี่ยมีผลต่อหน้าตาของเรานะครับ เพราะหลายคนเนี่ยมักจะเลี้ยงขนจมูกเอาไว้ ผมคนนึงแหละมันไม่ค่อยขึ้นนะมันขึ้นน้อย ดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์ผม แต่ว่าหลายคนคงชอบแน่นอน นี่แกะออกมาอุ้ยราคา สามสิบห้า บาท ค่าส่ง ยี่สิบเจ็ด บาท ดูการต่ออะไหล่การวางสินค้าการแพ็คมาก็คือโอเคเลย อ่ะเดี๋ยวลองดูเลยแล้วกัน อยากรู้ว่ามันใช้งานยังไง โถเจอของแพงซะหน่อย ปั๊บโอเค เฮ้ย นี่คุณได้ยินเสียงไหม แสดงว่ามันสุดยอดอยู่นะ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าทีมงานของเรานะครับได้มีการเอาไปลองใช้แล้วเพื่อความปลอดภัย ดังนั้นผมก็เลยสุขใจครับที่เราจะใช้ต่อเขา ก็สงสัยนิดนึงว่า เอ๊ะเขาทำความสะอาดหรือยัง แต่คิดว่าเขามีสัมมาสำนึกอยู่แล้วนะฮะ เราเชื่อว่าเขาทำความสะอาดให้เราอยู่แล้วแหละ งั้นลองเลยแล้วกัน คุณผู้ชมได้ยินเสียงปะผมผมอยากให้ให้เอาไมค์ใกล้ๆนะ คุณได้ยินเสียง อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีกลิ่นไหม้อะทำไมมีกลิ่นไหม้อะ จริงๆ มันมีกลิ่นไหม้นะเนี่ย เฮ้ย ผมทำประกันเพิ่มได้ปะจากเทปที่แล้วผมทำประกันเพิ่มนะ โอเค มันถือว่าใช้งานได้ คือได้ยินเสียงดัง เหมือนคนขากเสลดอยู่ในจมูกเราอะซึ่งผมคาดว่ามันคงจะไปตัดขนจมูกของผมเรียบร้อยแล้วแหละ ดังนั้นไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลองที่หูด้วยเลย เพราะว่าผมไม่มีขนหูนะแต่อยากรู้ว่ามันเป็น feel ไหน มันไม่ค่อยได้ยินอ่ะอันเนี้ย โอ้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 อุ้ยอุ้ยผมว่ามันตัดนะฮะ ตัดขี้หูอะงั้นเดี๋ยวลองตรงก้นหน่อย อยากรู้ ยัง เอาไม่ได้อะไม่มีใครห้ามเลย อ่ะโอเค ผมพอจะสรุปได้เลยนะ ในราคา สามสิบห้า บาท รวมถึงค่าส่ง ยี่สิบเจ็ด บาท เพื่อใบหน้าของคุณที่ดูสะอาดและเกลี้ยงเกลามากยิ่งขึ้น ผมแนะนำว่าใช้งานได้นะครับ ได้ยินเสียงมันตัดขนจมูกเราอย่างชัดเจน และรวมถึงได้กลิ่นด้วย เป็นอรรถรสของการตัดขนจมูกของเราไป ซึ่งอยากพิสูจน์ดูเหมือนกันว่าตัดขนจมูกได้จริงเปล่า ลองดูเลย แกะออกมาดู นี่นะฮะ เฮ้ย ตัดได้จริง นี่มีขนจมูกอยู่ในที่ตัดจริงๆ ซึ่งไม่รู้ว่าของคนก่อนหน้าหรือของผม อันนี้ที่ผมสงสัย เอ้ย มันใช้งานได้ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูอะไหล่ด้านในของเขาหน่อยว่าเขาประกอบมาแบบไหน อ่ะลองดูลองดูอยากรู้ นี่ นี่ครับ คือผมมีปิ๊กดีดกีตาร์มา ลองเลยโป๊ะ นี่พอดังแกรกนี้ปุ๊บก็สามารถแงะออกได้ ช้าๆ เป็นโชว์พิเศษจากทางร้านเรานะครับยังไงก็ ฝากดูไว้ด้วยนะฮะนี่ดูนะฮะวงจรข้างในเป็นอย่างนี้ ก็คือง่ายๆเลย จบ สามสิบห้าบาทคุ้ม คนขายอะคุ้ม ก็สรุปเลยนะครับสำหรับตัวเครื่องตัดขนจมูกและตัดขนหู ผมว่าคุ้มราคาใช้งานได้สำหรับสินค้าชิ้นนี้ผมให้ ผ่านครับ ไม่รู้พูดทำไมให้ผ่านเฮ้ย ชิ้นที่สามครับลำโพงบลูทูธกันน้ำในราคาห้าสิบเก้าบาทพร้อมค่าส่งอีกยี่สิบเจ็ดบาทคุ้มสุดๆมาดูกันหน่อยด้านในเป็นยังไง นี่ โอ้โห นี่มีคู่มือคุณผู้ชม นะครับ พร้อมกับลำโพงแล้วก็สายชาร์จนั่นเองซึ่งเป็นการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะฮะก็มีปุ่มเปิดนะครับปุ่มเล่นปุ่มสลับเพลงอุ้ย รับสายได้ด้วย และรูเล็กๆเนี่ย ก็คือไมโครโฟน สามารถที่จะแบบอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำไปแล้วก็เปิดเพลงมีคนโทรเข้าก็รับสายได้อีก สุดยอดนะผมบอกก่อนรุ่นนี้ รวมถึงนี่ครับมีรูเสียบชาร์จแบตมาให้ด้วย นี่นะซึ่ง ก็เป็นสายชาร์จทั่วไปสามารถชาร์จและใช้งานได้ยาวๆนะครับตอนนี้นะฮะทีมงานเราทำการต่อเพลงเป็นที่เรียบร้อย อยากฟังว่าก่อนที่เราจะเอาเข้าไปโดนน้ำเนี่ยเสียงมันเป็นยังไงมันเหมาะสมกับราคาหรือเปล่าลองดู เอาเว้ยตัวตึงทาวน์อินทาว เฮ้ย เฮ้ยโทรเข้าโทรออกได้มีคนโทรเข้ามานะครับลองรับสายดูว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่า ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณใช่คุณป๊อปปี้หรือเปล่าครับ
ครับผมป๊อปปี้ครับ
มีพัสดุมาส่งครับ
อ่ะอ๋อมีพัสดุมาส่งเหรอครับเออ
ใช่คุณมีพัสดุมาส่งครับ
เออพอดีมันตกค้างที่ไหนหรือเปล่าฮะเนี่ย อ้าว วางสายไปเลย เบ็ดเสร็จใช้คำว่ารับสายได้ คุยได้บ้างแล้วแต่จังหวะเน็ตซึ่งก็พอตอบได้พอคุยได้เขามีลำโพงในตัวแล้วก็มีเสียงของบลูทูธลำโพงออกมาแบบนี้นะเราสามารถได้ยินแล้วก็พูดคุยโต้ตอบได้เลยผมว่า ใช้ได้ว่ะ อันนี้สำหรับราคาห้าสิบเก้าใช้ก่อนโดนน้ำนะโดนน้ำจะเป็นยังไงอีกเรื่องไปดูครับ เริ่มการทดลองครับ นี่มีเพลงจบให้ด้วยโอ้โห เป็นการปิดตัวลำโพงอย่างเป็นทางการยังใช้งานได้อยู่นะคุณผู้ชมโดนน้ำน้ำเข้าไมโครโฟนก็ยังใช้งานได้อยู่อ่ะเดี๋ยวผมจะลองแบบนานขึ้นกว่านี้หน่อย อ่ะ ลองแบบเอาให้เกือบจมเลย ข่าวร้ายครับคุณผู้ชมครับ เสียงมาออกทางโทรศัพท์ครับ <laughs> แต่เสียงไม่ออกทางลำโพงแล้วฮะคุณผู้ชม ลำโพงดับไปแล้ว ลำโพงเงียบไปแล้วนะฮะ <laughs> นี่เป็นปืนฉีดน้ำไปแล้วกดมีน้ำพุ่งออกมาด้วย <laughs> น้องน้องสิ้นใจไปแล้วครับน้องสิ้นใจไปแล้วครับสิ้นใจไปแล้วครับ สรุปเลยนะครับลำโพงบลูทูธกันน้ำจริงๆสามารถกันน้ำกระเซ็นมาโดนได้ดังนั้นคุณจะแปะไว้ในห้องน้ำและอาบน้ำไปน้ำโดนนิดๆหน่อยๆยังใช้งานได้อยู่แต่ไม่ใช่ทำแบบผมคือเอามาจุ่มน้องไว้ในน้ำแบบนี้น้องก็เลยพังครับแต่ไม่แน่ใจตอนแห้งเนี่ยน้องอาจจะกลับมาใช้งานได้อีกนะเพราะไฟยังติดอยู่แต่เสียงไม่ออกแล้ว สำหรับลำโพงบลูทูธกันน้ำในราคาห้าสิบเก้าบาทผมให้ ผ่านครับ ชิ้นสุดท้ายครับไฮไลท์เลย เครื่องทำน้ำอุ่นในราคาแปดสิบเก้าบาทค่าส่งยี่สิบเจ็ดบาทเนื่องจากว่าเขาเขียนภาษาจีนมาโชคดีเหลือเกินที่ผมเรียนจบจีนมาสี่ปีซ้อนผมจะอ่านให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้าง เชื่อว่าซีวะคอนเดซีเทนุเช ยี่ห้อเมาชีวัเซีย วัเซียไข่จวน ช่วยละ ช่วยละ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยมันแกะไม่ออก จริงๆมันเหนียวอะ แสดงว่าเขาแพ็กเกจมาดีมากนะครับคุณผู้ชมงั้นผมขออนุญาตฉีกแบบ กระจุยกระจายเลยนะ โอเค เซียวเททงชวนตาย พอแล้ววะโอเคโอเคทีมงานชอบครับมายืนหัวเราะเราก็ขยี้แหลกเลยครับผมอ่ะดังนั้นนะครับไอ้เครื่องทำน้ำอุ่นผมอยากรู้ว่ามันใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนนะ นี่ ฝั่งนี้เขาจะเป็นขดลวด คาดว่าน่าจะเป็นตัวที่เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนผ่านขดลวดเหล็กนี้เมื่อจุ่มลงไปในน้ำก็จะทำให้น้ำอุ่นขึ้นซึ่งเครื่องทำน้ำอุ่นนี้ เอาตามตรงเลยไม่ถูกมอกแน่นอนนะครับสำหรับเมืองไทยแล้วเนี่ยเป็นสามขาแล้วนะครับไม่รู้เหมือนกันว่า เอาใช้งาน กับอะไร ทำน้ำอุ่นแบบไหนอย่างเช่นคุณจะเอาไปจุ่มเพื่อทำน้ำร้อนตอนกินกาแฟหรือเอาไปจุ่มตอนอาบน้ำ หรือคือคือเอาตรงผมไม่รู้ดังนั้นคุณลองส่งมาหน่อยถ้าใครรู้ว่ามันใช้งานกับอะไรได้บ้างดังนั้นผมจะดูว่ามันมีความร้อนได้จริงหรือเปล่า ขออนุญาตนะครับ อุ้ย คุณผู้ชมจำน้องได้เปล่า คุณปลั๊กสามตา โอเคคุณผู้ชมดูสิ เห็นไหม ต้องบอกก่อนนะว่าปลั๊กสามตานี้เขามีประวัติของเขา คุณอยากฟังประวัติเขาแบบเต็มๆ ไปดูได้ อี พี นี้ครับ คำเตือนนะคุณผู้ชม อย่าทำที่บ้านตัวเอง ไปทำที่บ้านเพื่อน ไปทำที่บ้านเพื่อน
ไปทำที่บ้านเพื่อน
เป๊ะเลย เหมือนกันทุก อี พี เลย ต่อไปนะครับ จะลองดูว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่า โอ้โห ทีมงานล่อซื้อผมมะเนี่ย เปิดปลั๊กรอเลย แหมโชว์ใหญ่เลยรู้นะว่าน้องทำงานได้อยู่รู้ ปิดก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กนะครับ อ่ะ นี่คือน้ำที่เราจะลองดูว่าอุณหภูมิเขาขึ้นหรือเปล่า ก่อนอื่นนะ ประมาณนี้ดีกว่า อ่า ที่แขวนงี้นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กก่อนนะ โอเค เอ่อ ทีมงานเคยทดลองยังครับอันนี้ โอ้ สบายใจ ยังไม่เคย <laughs> ยังไม่เคยด้วย ลองนะ โอเค เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันว่าอุณหภูมิเขาขึ้นหรือเปล่า ได้ยินเสียงป่ะ ได้ยินเสียงป่ะ อ่ะ ลองลองลองดูวัดอุณหภูมิเลยว่ามันขึ้นหรือเปล่า เอาตรงๆป่ะคุณผู้ชม ขึ้นนะ ขึ้นขึ้นขึ้นอยู่ ควันนะขึ้นอยู่นี่ เนี่ย ขึ้นเลยนะเนี่ย ไหนอุณหภูมิ อุณหภูมิน้ำ เฮ้ย เฮ้ย มันเจ๋งเหมือนกันนะ ก็คืออุณหภูมิน้ำมาเห็นเลยนะว่ามันเริ่มจากสีส้มที่อยู่ตรงขั้วความร้อนของเขาอะแล้วค่อยๆไหลลงมา มันเริ่มแพร่ลงไปเรื่อยๆในน้ำอะ เออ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 เดี๋ยวอุ้ยแปดสิบแล้วแปดสิบแล้ว เออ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  ตอนนี้ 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 แปดสิบเท่าไหร่ละแปดสิบสามแล้ว โอเค ปรากฏว่าพอผมใช้เครื่องวัดไฟในการเทสลงไปเนี่ย คือจุ่มลงไปในน้ำปุ๊บ มีกระแสไฟรั่วออกมานะคุณผู้ชม มากน้อยแค่ไหนเนี่ย อันเนี้ยเราไม่รู้ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่คุณอยู่ในน้ำนั้น หรือนิ้วคุณอะอยู่ในน้ำ ก็ต้องบอกว่ามีความเป็นอันตรายนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณแล้วกัน ว่าจะใช้หรือไม่ใช้ ผมไม่ชี้นำอ่ะสรุปให้ฟังเลยแล้วกันครับสำหรับตัวเครื่องทำน้ำอุ่น ถามว่าน้ำร้อนไหม ร้อนจริงครับ อันนี้เราเห็นด้วย แต่ถ้าถามเรื่องของความปลอดภัยส่วนตัวของผมแล้วกัน ไม่กล้าใช้สักเท่าไหร่นะ พอเรารู้ว่ามีกระแสไฟฟ้าที่มันรั่วไหลออกมาแบบนี้ ดังนั้นเรื่องความปลอดภัยมันก็เป็นสิ่งสำคัญจริงๆสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องนี้ผมให้ ไม่ผ่านครับอุ้ยแค่เฉียวๆยังร้อนเลยอุ้ยไม่ผ่านครับ สินค้าทั้งหมดที่เราสั่งมาจากโลกออนไลน์ในราคาถูกกว่า หนึ่งร้อย บาทนะครับ ตามตรงเลย work ไม่ work ผมทำให้ดูแล้ว แต่ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณผู้ชมนะครับว่าคุณใช้แล้วโอเคไหม แต่อยากให้คุณผู้ชมคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก อันนี้ผมขอเตือนแบบดอกจันร้อยวงเลยนะ ความปลอดภัยเป็นหลักจริงๆครับคุณผู้ชม ดังนั้นชอบไม่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กับแบไต๋แลบแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า ถ้าคุณอยากให้ผมทดลองอะไรอีก บอกมาได้เลยครับ